นะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนของเมื่อวานนี้นะคะ เกี่ยวกับผลคูณคาร์ทีเชียน เช่น A มีเซตเป็นสมาชิกคือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง B มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A cross B จะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง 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 สอง ถึง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง สอง ถึง สอง ห้า ความสัมพันธ์ ดูจากผลคูณคาร์ทีเชียนแล้ว สมาชิกของ A cross B ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า ตัว เพราะสมาชิกของเซต A มีอยู่ สาม ตัว สมาชิกของเซต B มีอยู่ ห้า ตัว เพราะฉะนั้น n ของ A cross B ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ถึง ศูนย์ ห้า ห้า ตัว หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง ห้า ห้า ตัว สอง หนึ่ง ถึง สอง ห้า อีก ห้า ตัว ก็เป็น สิบห้า ตัว นี้มาดูความสัมพันธ์ ทันไหมคะ ถ้าเราให้ R เป็นความสัมพันธ์ จาก A ไป B ดังนั้น R จะเป็นสับเซตของ A cross B สมาชิกของ R จะต้องเป็นสมาชิกจาก A cross B ถ้าเรากำหนดให้ว่า เอ บี เป็นสมาชิกของ R โดยที่ A บวก B จะมีค่าอยู่ระหว่าง สามถึงห้า คู่ลำดับ เอ บี จะมีอะไรบ้าง จาก A cross B คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ถึง ศูนย์ ห้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ถึง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า เรามาดูคู่แรก ศูนย์ หนึ่ง A ก็คือ ศูนย์ B คือ หนึ่ง A บวก B จะเป็น ศูนย์ บวก หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งไม่อยู่ระหว่าง สาม กับ ห้า เพราะฉะนั้น ศูนย์ หนึ่ง ไม่เป็นสมาชิกของ R ศูนย์ สอง A บวก B คืออะไร ศูนย์ บวก สอง เป็น สอง ก็ไม่เป็นสมาชิกของ R ศูนย์ สาม A บวก B ก็คือ ศูนย์ บวก สาม เท่ากับ สาม เท่ากับ A บวก B อยู่ระหว่าง สาม ถึง ห้า แสดงว่า A บวก B มากกว่า สาม อันนี้ A บวก B เท่ากับ สาม เพราะฉะนั้นไม่เป็นสมาชิกของ R ศูนย์ สี่ A บวก B คือ ศูนย์ บวก สี่ เท่ากับ สี่ สี่ อยู่ระหว่าง สาม กับ ห้า เพราะฉะนั้น สี่ เป็นสมาชิกของ R A ศูนย์ สี่ เป็นสมาชิกของ R เราก็ตรวจสอบ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม ไล่ไปจนถึง หนึ่ง ห้า นะคะ นักศึกษาลองตรวจสอบดูนะคะได้หรือยังคะ หนึ่ง หนึ่ง A บวก B คืออะไร คือ สอง ไม่เป็นสมาชิกของ R หนึ่ง สอง A คือ หนึ่ง B คือ สอง เป็นสมาชิกได้ สาม ก็ไม่เป็นสมาชิกของ R หนึ่ง สาม A บวก B ก็คือ สี่ เป็นสมาชิกของ R หนึ่ง สี่ A บวก B เป็น ห้า เป็นสมาชิกของ R หนึ่ง ห้า A บวก B ก็คือ หก เป็นสมาชิกของ R เรายังคงเหลือ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ และ สอง ห้า นะคะ A คือสมาชิกตัวหน้า B คือสมาชิกตัวหลัง เพราะฉะนั้น A บวก B เป็นสาม A บวก B ถัดมาเป็นสี่ A บวก B ถัดมาเป็นห้า A บวก B สอง สี่ ก็คือหก A บวก B สอง ห้า เป็นเจ็ด A บวก B จะต้องอยู่ระหว่างสามกับห้า คือไม่เท่ากับสามและอ้อโทษค่ะ อยู่ระหว่างสามถึงห้าคือมากกว่าสามแต่น้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้น A บวก B ที่เป็นห้านี้จึงไม่เป็นสมาชิกของ R เพราะมันเท่ากับห้า เราต้องการน้อยกว่าห้า A บวก B ได้หกมากกว่าห้า เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เป็นสมาชิกของ R ตรวจสอบดีๆนะคะ A บวก B ตัวใหม่นี้เป็นสามก็ไม่เป็นสมาชิกของ R A บวก B เมื่อคู่ลำดับเป็นสอง สองได้สี่ สี่อยู่ระหว่างสามกับห้าก็เป็นสมาชิกของ R A บวก B ถัดมาสอง สามได้ห้า สอง สี่ได้หก สอง ห้าได้เจ็ด ค่าเหล่านี้มากกว่าห้า ดังนั้นสอง สามไม่เป็นสมาชิกของ R สอง สี่ไม่เป็นสมาชิกของ R และสอง ห้าก็ไม่เป็นสมาชิกของ R มีสมาชิกของ R อยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง นั้นสองตัว R จึงเป็นเซตของ R จึงเป็นเซตที่มีสมาชิกเป็น ศูนย์ สี่ และ สอง สอง อันนี้คือความสัมพันธ์จาก A ไป B นะคะ โดยมีเงื่อนไขของ A บวก B จะต้องอยู่ระหว่าง สามถึงห้า นี่คือความสัมพันธ์ R ต่อไปเรื่องของโดเมน โดเมนคือ สมาชิกตัวหน้าทั้งหมดเป็นเซตของสมาชิกตัวหน้าทั้งหมดของความสัมพันธ์ โดเมนของ R จึงเป็นเซตของ ศูนย์ กับ สอง เรนจ์ของ R เป็นเซตของสมาชิกตัวหลังของความสัมพันธ์ R เพราะฉะนั้นเรนจ์ของ R จึงเป็นเซตของ สี่ และ สอง อันนี้ก็คือโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ คราวนี้เรามาทบทวนเรื่องฟังก์ชัน ฟังก์ชันเป็นความสัมพันธ์ที่อะไร F เป็นความสัมพันธ์ เราจะเรียก F ว่าฟังก์ชันเมื่อไหร่ เมื่อมี x หนึ่ง y หนึ่ง และ x หนึ่ง y สอง เป็นสมาชิกของความสัมพันธ์ F แล้ว y หนึ่ง เท่ากับ y สอง เราจึงจะเรียก f ว่าฟังก์ชัน เช่น f เป็นเซตของคู่ลำดับ x y ที่อยู่ใน R cross R โดยที่ x บวก y ต้องเท่ากับ สาม เรามี x กับ y x เป็นตัวแปรต้น y เป็นตัวแปรตาม x บวก y x บวก y จะต้องเท่ากับ สาม นั้น ก็หมายความว่าเราจะเช็คว่ามันเป็นฟังก์ชัน โดยการกำหนดคู่ลำดับ x หนึ่ง y หนึ่ง เร็วไปไหมคะ กับคู่ลำดับ x หนึ่ง y สอง ให้เป็นสมาชิกของ F เพราะเมื่อ x คู่ลำดับ x y อยู่ในเป็นสมาชิกของ F นั้น x บวก y จะต้องเท่ากับ สาม เสมอ เมื่อ x หนึ่ง y หนึ่ง เป็นสมาชิกของ F แล้ว แล้วเกิดอะไร จาก x y ที่เป็นสมาชิกของ f x บวก y จะต้องเท่ากับ สาม นี่ x หนึ่ง y หนึ่ง เป็นสมาชิกของ f นั่นก็คือคู่ลำดับตัวหน้าเป็น x หนึ่ง คู่ลำดับตัวหลังเป็น y หนึ่ง ดังนั้น x หนึ่ง บวก y หนึ่ง ก็จะต้องเท่ากับ สาม ทำนองเดียวกัน x หนึ่ง y สอง เป็นสมาชิกของ f เจ้า x หนึ่ง y สอง นี้ก็จะมีความสัมพันธ์ว่า เมื่อจับมาบวกกันแล้วจะต้องมีค่าเท่ากับ สาม นั่นก็คือ x หนึ่ง บวก y สอง ต้องเท่ากับ สาม ด้วย อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์อันที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นส่วนที่ได้จาก x หนึ่ง y สอง เพราะฉะนั้น x หนึ่ง บวก y หนึ่ง และ x หนึ่ง บวก y สอง ต่างก็เท่ากัน เพราะต่างก็มีค่าเท่ากับ สาม นั่นก็คือจากสมการที่หนึ่งและสอง เราก็จะได้ว่า x หนึ่ง บวก y หนึ่ง เท่ากับ x หนึ่ง บวก y สอง นำ x หนึ่ง ลบทั้งสองข้าง อันนี้ก็เป็นสมบัติการเท่ากัน ก็จะได้ x หนึ่ง บวก y หนึ่ง ลบ x หนึ่ง เท่ากับ x หนึ่ง บวก y สอง ลบ x สอง x หนึ่ง ลบ x หนึ่ง ได้ศูนย์ ศูนย์ บวก y หนึ่ง ได้ y หนึ่ง ทำนองเดียวกัน x หนึ่ง ลบ x สอง ลบ x หนึ่ง โทษทีนะคะ ลบ x หนึ่ง x หนึ่ง ลบ x หนึ่ง ศูนย์ บวก y สอง ได้ y สอง เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ f ที่กำหนด เราได้ว่า y หนึ่ง เท่ากับ y สอง เมื่อเราได้ว่า y หนึ่ง เท่ากับ y สอง ก็แสดงว่าความสัมพันธ์ f จึงเป็นฟังก์ชัน ความสัมพันธ์ f เป็นฟังก์ชัน